เอามาใส่กันตะเว้นแท้
มึงที่เอาหยังกับกู มึงคือมองขามกูแท้
ใส่เลย
เอาละแย่มือสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวกูบอกไม่ยาแตนเด้
เออ
ว่ามึงเป็นผัวเข้ากูได้ มึงจะเอาหยังกับกู ว่าพ่อใจกูบอกมาเลยเดี๋ยวนี้มึงเป็นหนี้กูหาแสนมึงคือเบาๆ
เอาเป็นหนีตะเหิง
กูยืมมึงมึงมาทันหาย คนหลายๆ
ตั้งแต่หนีเก้ากับใส่บทท่านไอ้เหมิดอยู่
รุนกันเลย
สิมาลุนจังไหนนี่ล่ะพี่น้องก็มันสิบ่ได้อยู่น้ำกันบ่แม่นหยังเดิเป็นหนีหักขึ้นบทท่านไอ้เหมิดอยู่ข่อยก็เลยจำใจให้เราอยู่น้ำใส่หนีว่าสั่นต่อไป
แล้วกูมาอยู่นะมึงโดดแล้วมือไหนมึงจะให้ลูกกูเป็นบุตรบุญธรรมบาดเนี่ย
โอ้ย บุญทำยังเถ่าเพราะสิโล่งโล่ง
เห็นว่ากูเป็นลูกกำพร้ามึงก็อย่ามองขามกูเลยแม่
สิมาเป็นบุตรบุญธรรมจังไหนแต่ไม่ไงสวยแล้วดับแนวแล้วตายไปนั่นก็บ่เท่าซ้ำเจ้า
กูตายก็ตายไปแต่บ้านแม่ยาแตนเนี่ยพ่ท่านตาย เราจะยื่นต่อไปปะทะกันครับกูผู้เป็นลูกไผ่
โอ้
เสียงองุ่นตัวนี้เนาะ
โอ้
ยังบ่อยโอยัง
อีหลาสิยูน อายุฮอดจักปีถามแน่
กะที่ว่าเกิน80ตัว
เอา
ตอนนี้เท่าไหร่
ฮะ
ตอนนี้เท่าไหร่
กูว่าได้นับกูว่าคิดว่าหมาตีมาถามกูจังสิ
79
โอ้ยขอโทษเด้อสันที่ถามหมา
อายุมันควรยืนสุขภาพแข็งแรงอันนี้ซ้ำเป็นพอเป็นกกเป็นเข่าเป็นเงาสำคัญของกับหมอลำใจกันลอยผมก็เลี้ยงกับแพง
ครูบาอาจารย์
คือพอผู้หนึ่งนะครับเป็นครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์ลูกหาเลี้ยงกันอยู่มดนี่คือรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ว่าแต่อยู่น้ำกันอยู่น้ำกันแบบเข้าใจเข้ากับซอยประคับประคองกันมาฮอดปีที่8แต่ก่อนนี่อยู่ระเบียบวาทศิลป์น้ำกันบ่ค่อยถือกันดอกแต่ว่า มาอยู่วงใจกันลอยก็ถือแน่แต่เมื่อเบิกเงิน
บ่ถือกันคือเก่า มาอยู่นี่เอาเบาเยอะนี่มึงคือว่ากูถือกับมึงเก่